Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ ไปดูข่าวแรกเลย
ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับประชาชนก็ดีใจครับเห็นนายอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญได้ครับลงพื้นที่ลุยน้ำลุยโคลนนะครับมาตรวจดูครับจากสถานการณ์ที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันที่จังหวัดอำนาจเจริญที่ผ่านมาครับประชาชนเกษตรกรก็ได้รับผลกระทบนะครับน้ำท่วมแล้วก็ครับเป็นอุทกภัยแล้วก็ ครับที่เกิดจากน้ำครับได้เกษตรกรก็ได้รับความเสียหายนายอำเภอก็ได้ลงพื้นที่ลุยน้ำลุยโคลนกับผู้นำชุมชนครับกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านออกมาตรวจดูครับผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายตามที่ได้นะครับ แจ้งข้อมูลในเบื้องต้นมาครับก็สร้างความประทับใจให้กับครับประชาชนในเขตอำเภอพนาสามตำบลนะครับท่านผู้ชมครับจากนั้นก็ได้มาเยี่ยมชมครับผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการอยู่ในเขตอำเภอพนาครับให้กำลังใจกับผู้สูงอายุผู้พิการครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่านี่แหละครับท่านนายอำเภอ <laughs> ท่านธนัชชัยทวีครับผู้สื่อข่าวก็ได้มาสอบถามท่านท่านก็ตอบคำเดียวเลยว่าครับเป็นห่วงพี่น้องประชาชนก็จะมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันราชการครับก็จะครับมาครับให้กำลังใจกับชุมชนมาเยี่ยมชุมชนเพื่อความสุข